ดีดีนะเราพูดเมล็ดถ้าออกเม็ดนี่ไม่ได้เม็ดนี่ไม่ได้เม็ดนี่ผมคิดไปไกลนะ
ลูกเลย อ๋อเม็ดนี่นะเออเออ ดริปเสร็จแล้วก็เย็นเลยให้ดู
เวลาเวลา drip นี่เราต้องเลี้ยงคลัตช์แล้วก็ขึ้นเบรกมือไหมครับ
อืม
อ่า character ของเอธิโอเปียคือคนที่จะชอบแบบรสชาติที่มันออกโทนแบบ
อืม
fruity มี acidity แล้วก็มีความหอมของดอกไม้ครับก็ประมาณนี้
อืม แล้วแล้วถ้าคนที่ชอบรสชาติออกแนวเข้มเข้มดุดุดื่มแล้วตาสว่างเลยมีตัวไหนแนะนำ
ก็จริงๆจริงๆของผมส่วนใหญ่ก็ไม่ไม่ไม่เชิงไปทางแนวนั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าชอบตัวที่แบบ เอ่อมีมี body หน่อยมีความเข้มหน่อยเดี๋ยวผมจะลองเลือกดูว่าในนี้มันมีตัวไหน
อ่าตัวที่มีความความเข้มหน่อย
มันจะมีตัวไหนพอที่จะทำให้ได้บ้างใช่ครับส่วนใหญ่คือเนี่ยที่ที่ผมทานก็เป็นอันนี้ก็เอเอธิโอเปียเหมือนกันอันนี้ของอ่าร้านภาวะใช่ไหมอันนี้ของอันนี้อันนี้ของคนหนองคายทำเนี่ย
อันนี้เอธิโอเปียเหรอฮะอ่า ฮะ อ๋อครับผม
อ่าคายออฟคาร์ตัวนี้ผมซื้อเพราะว่าอ่าหน้าปกมันเป็นบาติโกกากา
เอาไม่ใช่เจ้าของร้านเหรอครับไม่น่าใช่
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่อันนี้เป็นนักฟุตบอลนะครับ
อ๋อเหรอครับทีมอะไรครับ
เอ่ออันนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะใส่เสื้อของฟิออเรนติน่าอยู่มันเป็นสีม่วงใช่ไหมฮะ
อ๋อ
อ่าบาติโกกาเบรียลบาติสซูตาตัวนี้ก็เป็นเอธิโอเปียเหมือนกันคือที่ผมชอบเอธิโอเปียเพราะว่าอ่าแม่บ้านที่บ้านก็เขาก็ชอบด้วย
ครับ อืมโอ้โหแม่บ้าน <laughs> แม่บ้านก็เถ่าเลย
ใช่ก็คือ เอ่อ อันนี้คือการการเรียกให้เกียรติอ่าเพราะว่ามันก็เป็นโทนรสชาติที่เขาชอบผมก็เลยหยิบตัวนี้มาเยอะหน่อย
อ๋อโอเคเออ อ๋ออันนี้ครับอันนี้อันนี้รสอะไรครับอันนี้
อันนี้รสพีชครับ
<laughs> อ้าวสมมุติว่าอยากจะลอง
Okay.
ทานกาแฟดื่มกาแฟเนี่ยที่มันจะให้เราได้รสชาติของกาแฟแบบร้อนแบบเย็นแบบใช้วิธีไหนเราเราถึงจะได้รสชาติของกาแฟที่ตรงตาม character มันที่เขาสร้างมา
จริงๆอ่ะอ่าอย่างแต่ละแต่ละแต่ละถุงเนี่ยที่ที่เอ่อคนคั่วเขาทำมามันก็มันก็จะมีวิธีการชงบอกอ่าอย่างบางตัวเขาก็บอกเลยสำหรับฟิลเตอร์
อืมอืม
ก็หมายถึงว่าเป็นกาแฟ drip อะไรพวกเนี้ยฮะ
อ๋อครับ
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าบางตัวคั่วมาแบบสำหรับเอสเปรสโซ่ก็คือเหมาะสำหรับที่จะทำเป็นเอสเปรสโซ่ตัวนั้นมันก็จะมีความแบบความเข้มของตัว body กาแฟ
อืม ไม่ขอลงลึกว่าเครื่องไหนวิธีไหนที่มันจะทำให้ชัดเจนลิ้นใครลิ้นมันนะ
ไม่ของ อ่า ใช่ใช่เหมือนกับมันก็ อ่ามันมันจะมีรสที่เราชอบใช่ครับแต่เดี๋ยววันนี้ผมจะทำเป็นอ่า drip on ice
อืม ด ริปโอเค
on ice ให้พี่บอยชิมแล้วกันเพราะว่าอ่าตอนนี้อากาศเนี่ยมันค่อนข้างค่อนข้างร้อนพี่ก็จะได้ทานแล้วก็จะได้สดชื่นขึ้น
ครับผม เออ ร้อน อ่าเราเราจะได้ทานเป็นเมล็ดอะไรครับ
เมล็ดกาแฟนี่แหละฮะเมล็ดอื่นเนี่ยไม่ดีฮะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
ดีดีนะเราพูดเมล็ดถ้าออกเม็ดนี่ไม่ได้เม็ดนี่ไม่ได้เม็ดนี่ผมคิดไปไกลนะ
<laughs> รู้ เลย อ๋อเม็ดนี่นะเออเออ <laughs> เราจะได้รสชาติแบบไหนวันนี้
คือเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทำเป็น
อ่าตัวไหนดี
อ่าตัวนี้แล้วกัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตัวตัวไหนแพงสุด
เออจริงๆผมผมไม่อยากให้ใช้คำว่าแพงครับให้ใช้ว่าสินค้าราคาสูงดีกว่า
อันไหนอันไหนแพงสุด โอ้โหอ่าอันไหนสูงสุด
อ่ามันมันมันก็มันมีมีเหตุผลในการที่เราจ่ายราคาจริงๆผมก็ทานอยู่ประมาณสักเสิร์ฟหนึ่งก็จริงๆต้นทุนกาแฟเนี่ยประมาณสี่ถึงหกสิบบาทก็โอเคครับ
อ่า ไอตัวตัวที่ราคาสูงสุดกินหมดไปแล้ว
ถ้าถ้าถ้าเกินนี้ก็เมียก็ไม่ให้ซื้อครับ
อันนี้คืออะไรครับแม่แม่กลองน้อย
ตัวนี้เป็นอ่ากาแฟที่ process process ในไทยก็คืออ่าเขาผ่านการอ่าเอาไปแช่ในลำธารฮะเนี่ยแล้วก็แล้วก็มามาทำการหมักโดยการใช้ยีสต์นะฮะเห็นไหมครับ
อ๋อ ฮะเอาเม็ดกาแฟไปแช่ ครับ อ๋อครับ
ตัวนี้ตัวนี้ก็คือของร้าน
อ
เอ เค โอืซี
ม
เขาก็ไปร่วม process กับเนี่ยครับทีลอซู Coffee Farm ตัวนี้ตัวนี้ก็จะให้รสชาติที่ค่อนข้างดีนะหลายคนชิมก็ว่าโอเคแต่เดี๋ยววันนี้ผมจะทำเป็นตัวนี้แล้วกันอ่ะเดี๋ยวผมขอเลือกเป็นตัวนี้เอธิโอเปียบูชวูดแล้วกันก็คือพี่สาวผมเขาให้คำนิยามว่าเหมือนกับอ่าการจิบจิบชาคาโมไมล์แล้วก็มีติดรสวานิลาบางๆแล้วก็เดินชมในทุ่งดอกไม้อ่าพี่สาวผมพี่สาวผม
โอเค อือหืออือหือ โอ้โห อันอันอัน
นั่งนั่งอยู่ตรงนั้นนั่งอยู่ตรงนั้น
<laughs> อันนี้คือรสชาติกาแฟหรือว่าอะไรนะเที่ยวทิป
รสชาติกาแฟครับจริงๆ taste note พวกเนี้ยคือบางทีบางคนก็ไปซีเรียสแต่จริงๆมันมันไม่จำเป็นว่าเราต้องได้แบบ
อืม
taste note เหมือนกัน
taste note คือคุณสมบัติที่กาแฟควรจะเป็นที่คนทำกาแฟ
เขาตั้งใจ
เขาตั้งเขาตั้งใจให้กันนะ
อ่า ใช่ครับเหมือนกับพอเขา process มาแล้วก็มีการคั่ว แล้วก็มีการ cupping cupping ก็หมายความว่าดูว่าชิมว่าอ่ามันมันจะออกมารสชาติอะไรบ้าง ซึ่งพวกเนี้ยมันก็เป็นทักษะที่ต้อง
อื
ฝึกฝนซึ่งประสบการณ์การกินของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีก
ม กันอีก
ใช่ บางคนอาจจะได้รสที่แตกต่างกันไป ตัวนี้ก็ไม่ซีเรียสก็ขอแค่แบบเราทานแล้วเราก็แค่รู้สึกว่าเออเราเรามีความสุขมันเป็นกาแฟในแบบที่เราชอบ
โอเค อันนี้คือเมล็ดนี้นะครับที่เราจะ drip ใช้วิธี drip กัน
อ่า drip on ice ครับผ่านน้ำแข็ง
อ่าโอเคฮะเดี๋ยวเราไป drip แล้วก็มาชิมกันครับ อ่าโอเคเราจะมาเริ่ม drip กันนะครับ แหมมีสูตรไหมครับมีสูตรไหม
มีมีครับเดี๋ยวผมค่อยๆอธิบายไปตัวนี้เดี๋ยวผมชั่งกาแฟก่อนคือในสูตรสูตรที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆเนี่ยนี่เป็นสูตรแบบสำหรับทานทานสองคนนะฮะ
อ๋อครับผม
อ่าประมาณนี้เผื่อแบบบางคนแบบว่าอยากทานกับแบบแฟนหรือว่าทานกับเมียที่บ้านหรือว่าจะไปทานกับเมียข้างนอกบ้านก็ได้นะครับ แล้วข้างนอกบ้านช่วงนี้ร้อนผมหมายถึงทานกับเมียเรานี่นะครับจะไปทานนอกบ้านอากาศร้อน
อ๋อ อ๋อครับ อ่าได้ได้ครับได้ครับแหมเสียงนะครับตรงนี้
แล้วก็สิ่งสิ่งที่ต้องมีน้ำแข็งนะฮะ
อ่าฮะ
อ่าอย่างตัวนี้ผมผมใช้เอ่อเป็นเป็นบดมือบดนะครับจริงๆแบบเราก็ซื้อแบบราคาย่อมเยาก็ได้ครับเวลาเราเริ่มต้น
มีมีขายตาม Shopee Lazada ทั่วไป
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าตัวนี้ผมแบบอ่า แบบพอเราเริ่มแบบ ลงลึกไปเราก็เลยแบบหาของแบบดีขึ้นมาใช้
อ๋อ รู้มากเจ็บมากรู้เยอะเสียเยอะนะฮะ
ใช่ครับคำว่าคำว่าเจ็บแต่จบนี่น่าจะไม่มีจริงไม่มีจริงฮะ
ไม่มี มีแต่เจ็บไปเรื่อยๆนะฮะแล้วเดี๋ยวก็จะชินไปเอง
แต่นี่ก็เป็นสูตรที่ผมแบบอ่าผมไปดูมาจากในอินเทอร์เน็ตอ่า
อ่ะ
แล้วก็เอามาแบบเอามาทดลองทำแล้วก็รสชาติที่ผมแบบลองทำให้เพื่อนๆครอบครัวดูเขาก็เออโอเคว่าสำหรับแบบสูตรนี้ก็ยังยังได้ความแบบสดชื่นอยู่แล้วก็บ้านเรามันอากาศค่อนข้างร้อนด้วยครับ
อืมดื่มแล้วจะได้ความสดชื่น
ใช่ครับเพราะมันเป็นการดริปผ่านนะ
นี่เราต้องจำเป็นต้องมีตาชั่ง
ก็จำเป็นต้องมีครับ เพราะว่าคือเอ่ออุณหภูมิเวลาแล้วก็เอ่ออัตราส่วนกาแฟเนี่ยก็ค่อนข้างมีความสัมพันธ์กับรสชาติกาแฟซึ่งจริงๆทุกอย่างเนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์หมดเลยใช่
อ๋อนี่การต้มน้ำที่สามารถกำหนดอุณหภูมิได้
ตอน คือมันก็จะช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้นทีนี้อันนี้คืออย่างถามว่าอ่าบางคนเริ่มต้นเนี่ยเราก็อาจจะไม่ต้องไปซีเรียสของพวกนี้มากแต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยเราสนใจจริงๆเราก็ค่อยเก็บเล็กผสมน้อยไปอะไรอย่างเงี้ย
มันสามารถเป็นอาชีพได้นะ
ได้ครับได้ครับสำหรับใครที่ชื่นชอบแต่สำหรับผมสำหรับผมเนี่ยผมเริ่มต้นด้วยแบบเหมือนกับมันเป็นงานอดิเรกอย่างเงี้ย
นิยามของคำว่าสโลบาร์เนี่ยอะไรครับที่เคยให้ไว้
ที่เคยให้ไว้ใช่ไหมครับ slow bar แค่ทำช้าครับลูกค้าก็เต็มร้านครับ ผมอันนี้ผมผมชอบส่วนตัวนะคือขออนุญาตนะครับถ้าแบบ
อ๋อ
<laughs> ไม่ถูกต้องอะไรยังไง
อ๋อนี่ทำไมต้องอันนี้คือล้างหรือเปล่าหรืออะไรฮะ
อ่าผมผม warm warm แล้วก็เป็นการล้างตัวฟิลเตอร์ได้เพราะว่าเอ่อกระดาษกรองบางแบบมันก็จะมีกลิ่นครับแล้วในวันนี้ผมจะใช้เป็นน้ำแข็งแบบนี้คือบล็อกอย่างเงี้ยก็หาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตก็คือน้ำแข็งทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยมันจะค่อนข้างแบบละลายช้าอันนี้คือมือผมล้างแล้วครับสมมุติสมมุติว่า
อืม สมมติ
สมมุติว่าสะอาด
<laughs>
ค่อยๆหย่อนครับเพราะบางทีเราวางแรงแล้วแบบมันจะ
มันจะแตก
มันจะแตกใช่แล้วก็แบบหย่อนลงไปอันนี้สูตรผมเนี่ยก็น้ำหนักเนี่ยจริงๆก็ใช้น้ำหนักน้ำหนักน้ำแข็งประมาณสักร้อยร้อยห้าสิบแล้วก็ผมก็จะให้น้ำไปอีกร้อยห้าสิบ
อ๋อ
อ่า โอเค
อ่าแต่อันนี้เป็น drip on ice นะครับ
อันนี้ผม เป็นไงครับอ่าอันนี้คือพอบดเสร็จแล้วมันก็จะได้กลิ่นกลิ่นหอม คือกาแฟเนี่ยคือ
อืม
taste note เนี่ยอ่าที่ผมไปดูบางท่านที่เขาบอกว่าคือมันก็จะเริ่มตั้งแต่ตอนที่เราเปิดเราเปิดห่อของกาแฟ
อ่าอืม
แล้วก็ตั้งแต่กลิ่นกลิ่นตอนเราบด
อ๋อ
อ่าแล้วก็รวมถึงกลิ่นตอนที่เราชงด้วย กาแฟ ยี่สิบ กรัมนะครับ
ใช้ใช้เวลานานครับต่อต่อหนึ่งเสิร์ฟ
หนึ่งเสิร์ฟจริงๆอ่าถ้าทำจริงๆก็ประมาณผมว่าหลังๆคือผมรู้สึกว่า drip มันก็มันก็ง่ายอาจจะเป็นเพราะเราแบบเราทำบ่อยขึ้นนะครับเหมือนเหมือนครั้งแรกครั้งแรกที่ทำยังไงครับครั้งแรกครั้งแรกเป็นไงฮะ
อืม ครับ <laughs> เออซื้อครับครั้งแรกซื้อครับซื้อเลยซื้อกินเลยครับ
ซื้อซื้อกิน อ๋อหมายถึงกาแฟ
ใช่ครับครั้งแรกซื้อ
อ๋อครั้งแรกซื้อกินนะฮะหลังๆก็เริ่มทำเอง
<laughs> เออเราก็เลยทำเองฮะเหมือนเหมือนซักผ้าครับแรก
ใช่ครับ อ๋อ
แรกๆก็ซักมือ
อ๋อแล้วช่วงนี้ฮะ
มีเครื่องครับ
อ๋อมีเครื่องอ๋อดีจังเลยโอเคครับเดี๋ยวผม
โอเค
เดี๋ยวผมจะบูม บูมที่สี่สิบก่อนโอเคครับ
หมุนทำไมครับหมุนทำไมฮะ
ก็เป็นการวนน้ำให้มันแบบ โดนผงกาแฟโดยทั่วๆกันโอเค
อ๋อ
อ่าประมาณสักสี่สิบนี้เลยมานิดนึงไม่เป็นไร
อ๋อตาช่างก็จะน้ำหนักก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ
ใช่ครับตอนนี้เราก็จะเริ่มแบบได้ได้กลิ่นได้กลิ่นกาแฟนะครับคือ
โอ้
drip on ice เนี่ยก็คือแบบให้กาแฟเนี่ยมันมันผ่านน้ำแข็งโดยตรงอย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือช่วงที่สอง
ใช่ครับเทเทช่วงที่สองละเมื่อกี้เราน้ำแรกเสร็จแล้วนี่น้ำสองนะฮะ
โอ้โหอ๋อเขาจำกัดเวลาเนาะ
อ่า ใช่ครับส่วนใหญ่เขาจะจำกัดเวลาครับเพราะเวลาเป็นสิ่งมีค่า
สองพันห้า
ใช่ครับก็ประมาณชั่วโมงครึ่งเทที่สามผมก็ ให้น้ำประมาณ
ช่วงที่สาม เยอะขึ้น
ร้อยห้าสิบ นะครับมันก็จะละลายรวมกับน้ำแข็ง
อ๋อ
อ่าประมาณนี้ โอเค
จริงๆแล้วคนที่ทำกาแฟดื่มที่บ้านนี่ก็จะ ค่อยๆทำไปนะฮะดมกลิ่นซึมซับกับ
ใช่ครับมันก็จะได้กลิ่นตอนชง
บรรยากาศ
คือผมก็เลยเอ๊ะชื่นชอบการชงกาแฟมากเพราะแบบเหมือนกับเราก็ได้แบบได้ได้ดมกลิ่นมันเงี้ยพี่พี่ลองดมใกล้ๆแบบระวังมันดาดจมูก
ได้กลิ่นครับได้กลิ่นครับอยู่นี่ก็ได้กลิ่นได้ละพร้อมดื่ม
ตัวนี้คือได้ เดี๋ยวเอ่อเนี่ยครับผมก็มา ให้ทำให้มันเย็นนะครับให้มันรวมน้ำแข็ง
อืม
ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตเทใส่แก้วเดียวไปเลยแล้วกัน
โอเค เอาละครับเสร็จแล้วอันนี้คือกาแฟที่เรา drip เสร็จแล้ว drip on ice นะครับ drip เสร็จแล้วก็เย็นเลย นี่ ให้ดูนะครับ
เวลาเวลาดริฟนี่เราต้องเลี้ยงคลัตช์แล้วก็ขึ้นเบรกมือไหมครับ
ไม่ใช่ครับนั้น drip รถครับโตเกียว drift เหรอครับ
อ๋อ
อืม รสชาติโอเคนะครับมัน มันได้ความสดชื่น ได้ความสดชื่นแล้วก็มีกลิ่นอ่อนๆนะครับ เนี่ยดู นี่คือการดื่มด่ำกับกาแฟ <laughs> นะวันนี้ก็เราก็รู้เรื่องกาแฟหลายอย่างมากเลยนะครับนะก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นใครที่สนใจก็สามารถที่จะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะหรือว่าทักมาพูดคุยกันได้นะครับมีโอกาสก็จะมานำเมล็ดกาแฟใหม่ๆวิธีใหม่ๆมาให้ทุกท่านที่ติดตามอยู่ได้ชมกันนะครับนะยังมีอีกวิธีที่ทำกาแฟยังมีอีกมากกว่านี้อีกโอ้โหเยอะมากนะเรายังไม่ได้พูดถึงการทำสกัดเย็นนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะฮะถ้าหากว่าคลิปนี้ถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์เราจะทำคลิปต่อไปนะครับนะมาเจาะลึกเรื่องกาแฟสำหรับท่านที่สนใจได้ฟังกันนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับขอบคุณน้องอาร์ตนะฮะมีมีชื่อร้านหรือยังครับ
ครับ อ่าไม่มีชื่อร้านครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งให้
ร้านก็ไม่มีฮะ แต่ว่าตอนนี้สำคัญสุดเลยครับไม่มีเงินนะฮะแล้วก็สำหรับท่านที่อยากจะเอ่อบริจาคให้ผมนะครับไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆเลยก็ยินดีนะฮะ
เหรอ อ๋อครับ
<laughs> เลขบัญชีเดิม
ตั้งชื่อร้านว่าศิลปะกาแฟกาแฟดีต้องฟรีด้วยนะครับ
ใช่ครับกาแฟเออกาแฟแฟเอ้ยกาแฟฟรี
กาแฟฟรีต้องดีด้วย
กาแฟที่อร่อยที่สุดคือเอ่อกาแฟที่พี่บอยบอกว่า
กาแฟฟรี
เออพี่บอยเลี้ยงครับมากินเลยอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณครับขอบคุณกาแฟฟรีครับกาแฟฟรีต้องดีด้วยที่ศิลปะคอฟฟี่ครับอาร์ดี้กาแฟฟรีกาแฟดีต้องฟรีด้วยไปนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ